สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทุกคนค่ะ มื้อนี้บีสิอ่าพาไปย่างเล่นในป่าเนาะค่ะ ไปกับน้องหมานำเนาะมื้อนี้บรรยากาศก็มืดค่ะอ่ามืดฟ้ามืดฝนค่ะ ตอนนี้เพิ่งจะสักประมาณสี่โมงเนาะค่ะเพื่อนแต่ว่าพระอาทิตย์เนี่ยสิตกดินแล้วค่ะ ช่วงหน้าหนาวก็สิเป็นแบบนี้แหละค่ะอ่าบ่แม่นหน้าหนาวเนาะค่ะเพื่อนช่วงใบไม้อ่าผลิเนาะค่ะหน้าหนาวอีหลียังบ่มาค่ะ แต่ว่าช่วงนี้ก็ลมฟ้าอากาศแปรปรวนอีหลีค่ะ เนาะอันแหละ ช่วงนี้ก็สิเป็นช่วงเห็ดหูหนูเริ่มออกเริ่มบานเริ่มมาแล้วเด้อค่ะ เนาะนี่แหละบ้านเมืองตรงที่บีอยู่บีเอ่ออยู่ใกล้ป่าเลยเนาะค่ะ หมู่บ้านที่บีอยู่ก็สิบ่ใหญ่เนาะค่ะ เพราะว่าเป็นเป็นท้ายหมู่บ้านเป็นหางบ้านนะคะ นี่แหละบ้านที่บีอยู่ก็ติดป่าเนาะค่ะ เนี่ยก็สิประมาณนี้เลยค่ะ มีอยู่ประมาณห้าสิบหกสิบหลังนี่แหละค่ะ นี่บ้านเมืองเพิ่นก็สิเป็นแนวนี้เนาะค่ะ ก็ขยับไปอีกทางนั้นสักประมาณสี่ห้าหลังนี่แหละค่ะ ทุกคนค่ะ เนาะเป็นเมืองจริง ๆ แล้วเมืองแฮร์ฟอร์ดก็ใหญ่อยู่เนาะค่ะ แต่ว่าอันนี้บีอยู่ห่างบ้านเนาะค่ะ ก็เลยอยู่ติดป่าพาดงแหน่จักหน่อยเนาะค่ะเพื่อนแต่ว่าก็ดีค่ะ หาหน้าที่ฮอดป่าเห็ดแล้วค่ะ <laughs> มักเนาะมักป่ามักอ่าหาเห็ดหาอ่าหมากไม้ป่าหาของกินป่าจั่งซี้มักคักค่ะ <laughs> ไปไสก็ได้ขอให้พาเข้าป่าไปเบิดไปได้เบิดค่ะจักมีบ่มีก็ขอให้ไปซะก่อนนะคะนั่นแหละ ใบไม้ก็สิเริ่มร่วงเริ่มเหลืองหมดแล้วค่ะ อีกสักประมาณเดือนหนึ่งเดือนกว่าๆจั่งซี้ค่ะ ใบไม้ก็โล้นหมดเลยค่ะเหลือแต่ก้างเนาะ <laughs> อันแหละช่วงนี้แหละใบไม้งามค่ะ ใบไม้เปลี่ยนสี บางต้นก็สิมีสีเหลืองทองเต็มต้นเลยค่ะเนาะมักบรรยากาศค่ะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าฝนตกมากก็เฉอะแฉะอีหลีเด้อค่ะ เมื่อคืนนี่ฝนตกอยู่ค่ะเนี่ย ถนนเปียกแฉะอยู่ค่ะ แต่ก็ได้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งที่เพิ่นตกกลางคืนนะคะกลางเว็นบ่ตกก็ดีไปอีกแบบเนาะค่ะ ไปมาก็สิได้สะดวกจั่งซี้นะค่ะ บีก็ไปนำหมาเนาะปกติก็บ่ได้ไปดอกค่ะ พอดีอั่นช่วงนี้เป็นบีหยุดงานนะคะ ก็เลย ไปนำหมาค่ะ มักไปย่างในป่าพาดงแบบนี้ค่ะ ปกติแม่ย่าเลาสิมานำค่ะมื้อนี้เลาว่าเลาคร้านเลาบ่มา <laughs> ก็สิพากันเข้าป่าเบิ่งเห็ดนั่นตั่ว นี่ล่ะ ป่าใกล้ๆบ้านเลยค่ะ คันสิกินแกงเห็ดประมาณหม้อหนึ่งนี่เข้ามาโลดค่ะส่ำกินผู้เดียวนี่ ได้แท้แน่นอน <laughs> นี่ล่ะป่าเห็ดหูหนู อันบีเก็บซุปีซุปีนั่นค่ะบ่มีไผเก็บนำดอกค่ะ ผู้อื่นเพิ่นบ่กิน ฝรั่งอิหยังก็บ่กินดอกค่ะ เพิ่นกินบ่เป็นเพิ่นกินแต่เห็ดผึ้งขาใหญ่ๆนั่นค่ะ แต่ว่าเห็ดอันอื่นเพิ่นก็บ่กินคือกันเนาะค่ะ ทางเข้าป่าเพิ่นก็ดีดีเด้อค่ะ นี่เนาะ มีถนนลาดยาง มีถนนจับดีบ่คือป่าบ้านเฮาเนาะค่ะ เดี๋ยวบีสิพาแวะเบิ่งต้นนี้เนาะค่ะ ต้นนี้เพิ่นสิออกซุปีซุปีค่ะ เห็นบ่ออกหลายแล้วค่ะ พี่น้องค่ะ ปาดปาดปาด เพียเห็ดหูหนูตัวเนี่ย ออกแล้วค่ะ เห็นบ่ แต่ก่อนบีพามาเบิ่ง มันเป็นดอกแห้งๆเด้อค่ะ พี่น้องค่ะบัดนี้ออกหลายแล้วค่ะ เห็นบ่ ปาด ที่ทางนี่ก็มีค่ะ อยู่ใบไม้นี่ก็มีมั้งคิดว่า <laughs> เปิดเบิ่งก่อน เห็นบ่ออกหลายแล้วค่ะ พี่น้องค่ะว้าย คันตกแห้งกว่านี้ก็คือสิได้เก็บเห็ดแล้วค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งซื่อๆบ่เก็บค่ะ เอาเห็ดมาอ้าง <laughs> เอาเห็ดมาอ้างค่ะ เพียเห็นบ่ เฮ้ย เอาเห็ดมาอ้างให้อยากเก็บมาให้อยากเก็บนำยื่นมือมาเก็บเอาโลดค่ะ เนี่ย ออกหลายค่ะ ย่างลงมาทางนี้ก็สิเป็นทางหน้านั่นก็สิเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งเนาะค่ะ อันพ่อแม่พี่น้องค่ะ ทางหน้าน่ะหลังคาหลายๆก็เป็นสิเป็นอีกหมู่บ้านหนึ่งค่ะ อันนี้อัน เพิ่นเลี้ยงเป็ดค่ะเลี้ยงเป็ดเลี้ยงห่านไว้กินไข่คือบ้านเฮานี่แหละค่ะ เนาะ เพิ่นน่ะกับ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  กับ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  กับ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  เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่คือบ้านเฮานี่ล่ะค่ะ อยู่อันบ้านติดป่าจังซี่นะค่ะเนาะมีบริเวณกว้าง แบบใช้ชีวิตคือกันกับบ้านเฮานี่แหละค่ะ เนาะ กับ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  เพิ่นบ่แห่เนาะค่ะ ปกตินี่โอ้คันแม่นบ้านเฮานี่แล่นหนีบินหนีแล้วเนาะค่ะ ทางลุ่มเนี่ยก็สิเป็นม้านะคะสงสัย สงสัยเพิ่นเอาม้าหนีแล้วเนาะค่ะ ปกติสิมีอันสนามม้า อันเพิ่นมีม้ามาปล่อยเนาะค่ะเพื่อนค่ะ สงสัยเพิ่นเอาม้าออกไปแล้วค่ะ นี่ตีคอกข้างหน้านี่คือสนามม้าเพิ่นเนาะค่ะ สงสัยเพิ่นเอาออกไปแล้วค่ะบ่มีโตจักโตแล้วเนาะ นี่แหละอยู่ติดป่ามันก็สิอยู่ติดธรรมชาติเห็น นกเห็นกวางเห็นไก่เห็นเป็ดไปจั่งซี้ล่ะค่ะ บรรยากาศก็ดีดีค่ะ เนาะ โอ้ เข้ามาในป่าก็สิใบไม้หล่นเต็มแบบนี้แหล้วค่ะ ย่างก็แตกซวกซวก <laughs> เสียงใบไม้โคบโคบแล้วค่ะ แต่ว่าอันนี้ฝนตกเนาะ เพิ่นชื้นค่ะ เพิ่นก็เลย บ่เสียงดังปานใดค่ะ นี่แหละ ป่าบ้านเพิ่นเมืองเพิ่นก็สิเป็นแนวนี้แหละค่ะ ป่าเห็ดทั้งหมดเด้เนี่ย คันเห็ดออกช่วงเห็ดออกหลายๆก็สิออกเนาะค่ะ แต่ว่าป่าแถวบ้านบีบ่ค่อยมีเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งอ่า เห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ่งขาใหญ่เห็ดเผิ่งหวานนะคะเพื่อนๆจ้า เพราะว่าเห็ดเผิ่งแนวนั้นเพิ่นสิมักอยู่ในอัน ในป่าสนเนาะค่ะ ที่มีมอสหลายๆเนี่ย เพิ่นชุ่มชื้นเพิ่นจั่งสิขึ้นเนาะค่ะ คันบ่ชุ่มชื้นเพิ่นก็บ่ขึ้นเนาะ บรรยากาศในป่าค่ะ ตอนนี้สี่โมงได้เนี่ย แต่ว่ามืดครึ้มแล้วเนาะ บ่คือหน้าร้อนเด้อค่ะ หน้าร้อน หน้าร้อนก็สิ เป็นแบบมืด เที่ยงคืนพู้นจั่งสิตะวันตกดินเนาะค่ะ หน้าหนาวนี่กลางคืน หลายกว่ากลางวันเนาะค่ะ นี่ไงเจออีกแล้วค่ะ พ่อแม่พี่น้องเห็ดหูหนู กำลังออกหลายเลยค่ะ ฝนตกใส่เนาะ อันขอนเพิ่นซุ่มค่ะ เพิ่นก็เลยออก ว้าย หูนั่นนี่หาอันกระตามาเก็บนำเนาะค่ะ มาเบิ่งฝั่งนี้เบิ่งดูมีบ่ค่ะ หาเบิ่ง เห็นขอนไม้ดำๆนี่เขาไปหาเบิ่งโลดค่ะ มีแท้แน่นอน เนี่ย เห็นบ่คะ ออกอีกแล้วฝั่งนี้ก็ออกค่ะ หลายอยู่เด้นี่ถ้าเก็บเอานี่ค่ะ แต่ว่ามื้อนี้ พามาย่างชมบรรยากาศหมู่บ้านย่างชมป่าที่บี หาเห็ดเนาะค่ะ นี่ ออกหลายอยู่ค่ะดำๆหน่อยๆกำลังออกให้เพิ่นออกอวบๆงามๆกว่านี้เฮาก็จังมาเก็บเนาะค่ะ ป๊าดอันนี้เบิ่งแม่ พ่อแม่พี่น้อง ป๊าดดำๆนี่แม่นเพิ่นเบิดเด้อค่ะ เพียเห็นบ่ จุ่มนี่แหม แต่สิอ่อนคักเนาะ ปาดปาดปาดให้มันใหญ่กว่านี้ก่อนค่ะเฮาจังมาสังหารโหดโลด <laughs> บ่มีไผเก็บค่ะป่าเฮาค่ะ <laughs> บ่มีไผมาเก็บนำเฮาดอกค่ะ นี่แหละมันสิออกตามขอนแบบนี้แหละค่ะถ้าถ้าอยู่ในพื้นดินเนาะ หาเบิ่งค่ะย่างเบิ่งเนาะ มืดซุ่มแล้วค่ะนี่ อยู่ในป่า อันจักหน่อยก็บ่ฮอดครึ่งชั่วโมงเด้อค่ะนี่มืดอีหลีเลยบัดนี้แนมบ่เห็นหยังเลย นั่นล่ะค่ะช่วงนี้ ก็สิมืดเร็วคือว่าแหละนะคะ นี่ก็เป็นทางออกป่าแล้วค่ะพ่อแม่พี่น้อง พู้นน่ะ ทางบ้านคนก็สิอยู่ทางพู้นล่ะค่ะบีก็สิย่างเมื่อ ออกป่าไปทางนี้ล่ะค่ะ แล้วก็ย่างลัดไปถนนย่างมาเฮือนทางพู้นล่ะค่ะ นี่แหละหมู่บ้านที่บีอยู่ป่าใกล้บ้านก็สิเป็นประมาณนี้แหละค่ะ ก็อยู่ติดธรรมชาติเนาะ พาพ่อแม่พี่น้องมาย่างเบิ่งเนาะค่ะ เฮือนเพิ่นก็สิทรงเดียวประมาณนี้นะคะเฮือนประเทศเยอรมัน <laughs> บ่คือบ้านเฮาเนาะบ้านเฮาก็ ทรงไผทรงมันต้องการหยังก็จัดไปเนาะค่ะแต่ว่า บ้านเมืองเพิ่นก็คือสิบ่คือบ้านเฮาเนาะค่ะ นั่นล่ะ มืดแล้วเด้อค่ะ มืดซุ่มแล้วเนาะ เพีย อันนี้ก็สิเป็นไร่ บางปีก็สิเป็นไร่ข้าวโพด บางปีก็สิเป็นไร่ข้าวสาลีเนาะค่ะ นั่นแหละ บางปีก็สิเป็นอันก้อนน้ำตาลเนาะ หัวน้ำตาลนั่นค่ะ นั่นล่ะ แต่ละปีก็แตกต่างกันออกไป ปีนี้เพิ่นบ่ปลูกหยังเนาะค่ะ สงสัยเพิ่นสิอ่า เพิ่นหว่านหญ้าไว้อันกลบดินพักดินนะคะ นั่นแหละ ต่อไปเพิ่นก็สิมาไถเนาะค่ะ เห็นบ่มืดแล้วค่ะ มาหันมาทางนี้มืดแล้วค่ะ นี่แหละ ท้องฟ้าแปรปรวนอยู่เมืองนอกค่ะ <laughs> ปรับสภาพฟ้าดินอากาศบ่ทันค่ะ ต้องดูแลสุขภาพเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องไผอยู่เมืองนอกเนาะ อันนี้ก็เป็นหมากกุหลาบป่าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง แต่ว่ามันอันเหี่ยวมันเน่าหมดแล้วค่ะ เนี่ย บีเคยถ่ายเบิ่งอยู่คลิปหนึ่งค่ะ อยู่อ่าตอนที่บีไปหาเห็ดเนาะค่ะ เพิ่นสิอยู่ในป่าแนวนี้แหละค่ะ อยู่ในป่าแล้วบัดนี้อ่า ออกตามป่าเพิ่นกุหลาบป่าเนาะค่ะ <laughs> นั่นแหละเราสามารถเก็บอ่าหน่วยสุกหน่วยแดงๆมันได้เนาะค่ะ แล้วก็ไปสกัดเป็นน้ำมันนวดน้ำมันใส่ผมน้ำมันทาตัวดีดีอีหลีอันแหละแต่ว่ามันหลายขั้นตอนค่ะ อยากเฮ็ดให้เบิ่งอยู่ กลับบ้านแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะ มันมืดแล้วเนาะ เดี๋ยวบีสิพาไปหาเห็ดคลิปหน้าหรือคลิปไหน คลิปต่อไปล่ะค่ะพ่อแม่พี่น้องเห็ดที่เราเห็นไว้ล่ะค่ะ บีก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจบีเด้อค่ะ เนาะฝากกดไลค์กดแชร์คือเก่าละจ้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย